สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการประวัติศาสตร์นอกรอบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวละครสำคัญในตำนานจีนโบราณ ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่อาจจะยังไม่รู้จักในรายละเอียด นั่นก็คือเจ้าแม่หนุ่ยวา หรือที่เรียกกันในภาษาจีนว่าหนีว่านูวาครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า เจ้าแม่หนุ่ยวานี้เป็นใคร และมีบทบาทอย่างไรในวัฒนธรรมจีน ถ้าจะให้พูดง่ายๆ เจ้าแม่หนุ่ยวาถือเป็นเทพีแห่งการสร้างสรรค์ในตำนานจีนโบราณ เธอมีบทบาทสำคัญมากในเรื่องของการสร้างมนุษย์ และการซ่อมแซมฝาที่แตกสลาย ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ถูกบันทึกไว้ในวรรณกรรมจีนโบราณหลายเรื่อง ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติความเป็นมาของเจ้าแม่หนุ่ยวา เราจะพบว่าเรื่องราวของเธอนั้นถูกกล่าวถึงครั้งแรกในหนังสือที่ชื่อว่าซานไห่จิ้ง หรือที่เรียกกันว่า Classic of Mountains and Seas ซึ่งเป็นหนังสือโบราณที่รวบรวมเรื่องราวตำนาน ภูมิศาสตร์ และสัตว์วิเศษต่างๆของจีน หนังสือเล่มนี้เชื่อกันว่าถูกเขียนขึ้นในช่วงสมัยก่อนราชวงศ์ฉิน คือประมาณ สองพัน กว่าปีมาแล้วครับ ในตำนานกล่าวว่าเจ้าแม่หนุ่ยวามีร่างกายที่แปลกไป เธอมีศีรษะเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายเป็นงู หรือบางตำนานก็บอกว่าเธอมีร่างกายครึ่งคนครึ่งมังกร รูปลักษณ์แบบนี้ไม่ได้แปลกสำหรับเทพเจ้าในตำนานจีนโบราณเลย เพราะในสมัยนั้นเขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะมีรูปร่างที่ผสมผสานระหว่างมนุษย์กับสัตว์ต่างๆ แสดงถึงความสามารถเหนือธรรมชาติของพวกเขา เรื่องราวที่มีชื่อเสียงที่สุดของเจ้าแม่หนุ่ยวาคือเรื่องการสร้างมนุษย์ครับ ตำนานเล่าว่าในสมัยโบราณมากนั้น โลกเพิ่งถูกสร้างขึ้นมาได้ไม่นาน มีภูเขา มีแม่น้ำ มีต้นไม้ มีสัตว์นานาชนิด แต่ไม่มีมนุษย์เลยสักคน วันหนึ่งเจ้าแม่หนุ่ยวาเดินเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เธอรู้สึกเหงา และคิดว่าโลกใบนี้ต้องการสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดและความรู้สึกเหมือนเธอ เจ้าแม่หนุ่ยวาจึงก้มลงตักโคลนเหนียวจากแม่น้ำขึ้นมา แล้วเริ่มปั้นโคลนนั้นให้เป็นรูปคล้ายๆกับเธอ แต่เป็นรูปมนุษย์ที่มีสองขาสองมือไม่มีหางงูเหมือนเธอ พอปั้นเสร็จแล้ว เธอก็เป่าลมชีวิตเข้าไป ทันใดนั้นรูปปั้นโคลนก็กลายเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตขึ้นมา พอเจ้าแม่หนุ่ยวาเห็นว่ามนุษย์ที่เธอสร้างขึ้นมามีชีวิตชีวา เดินได้พูดได้ เธอก็รู้สึกดีใจมาก จึงปั้นมนุษย์เพิ่มอีกหลายคน แต่แล้วเจ้าแม่หนุ่ยวาก็เริ่มรู้สึกเหนื่อย เพราะการปั้นมนุษย์ทีละคนนั้นใช้เวลานานมาก ในขณะที่โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาล เธอต้องการมนุษย์อีกเยอะมากกว่านี้ เจ้าแม่หนุ่ยวาจึงคิดหาวิธีที่เร็วกว่า เธอหยิบเชือกมาเส้นหนึ่ง จุ่มลงไปในโคลนเหนียว แล้วก็แกว่งเชือกไปมา โคลนที่ติดอยู่กับเชือกก็กระเด็นไปทั่วแผ่นดิน และเม็ดโคลนทุกเม็ดที่หล่นลงดินก็กลายเป็นมนุษย์ทั้งสิ้น ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เพราะบางตำนานบอกว่ามนุษย์ที่เจ้าแม่หนุ่ยวาปั้นด้วยมือของเธอเองนั้น กลายเป็นชนชั้นสูง เป็นขุนนางและคนรวย ส่วนมนุษย์ที่ถูกสร้างจากการแกว่งเชือกนั้น กลายเป็นคนธรรมดาสามัญ เป็นชาวนาและคนงาน นี่ก็เป็นการสะท้อนโครงสร้างสังคมในสมัยโบราณที่มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนครับ นอกจากเรื่องของการสร้างมนุษย์แล้ว เรื่องราวที่โด่งดังอีกเรื่องหนึ่งของเจ้าแม่หนุ่ยวา คือเรื่องการซ่อมแซมฟ้าครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เธอสร้างมนุษย์มาสักระยะหนึ่งแล้ว ตำนานเล่าว่ามีสงครามครั้งใหญ่ระหว่างเทพเจ้าสององค์ นั่นคือเทพกงกงและเทพจูรง การต่อสู้ของพวกเขารุนแรงมากจนทำให้เสาหนึ่งในสี่เสาที่ค้ำฟ้าไว้หักลง ชื่อของเสานั้นคือภูเขาบูโจ เมื่อเสาหักลง ฟ้าก็แตกเป็นรอยใหญ่ น้ำจากสวรรค์ก็ไหลทะลักลงมายังโลกมนุษย์ ความหายนะเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่ง น้ำท่วมเต็มไปหมด ไฟไหม้ป่าลุกลามไปทั่ว สัตว์ร้ายก็ออกมาทำร้ายมนุษย์ มนุษย์ที่เจ้าแม่หนุ่ยวาตั้งใจสร้างขึ้นมาด้วยความรักกำลังจะสูญพันธุ์ไปได้ เจ้าแม่หนุ่ยวาเห็นภาพนี้ก็เสียใจมาก เธอตัดสินใจว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยมนุษย์ เจ้าแม่หนุ่ยวาจึงเดินทางไปหาหินสีต่างๆมาทั้งหมด ห้า สี คือแดง เหลือง น้ำเงิน ขาว และดำ เธอนำหินเหล่านี้มาหลอมรวมกันด้วยไฟจนกลายเป็นหินที่มีสีสันสวยงามและมีพลังวิเศษ จากนั้นเธอก็ใช้หินเหล่านี้อุดรอยแตกบนฟ้าทีละชิ้น ตำนานบอกว่าเจ้าแม่หนุ่ยวาใช้หินไปทั้งหมด สามหมื่นหกพันห้าร้อย ชิ้นเพื่อซ่อมฟ้า แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ เพราะยังมีปัญหาอีกอย่างคือ เสาที่ค้ำฟ้าหักไปแล้ว เจ้าแม่หนุ่ยวาจึงไปจับเต่ายักษ์มาตัวหนึ่ง แล้วตัดขามันมาสี่ขา เอามาตั้งเป็นเสาค้ำฟ้าแทนเสาเก่าที่หัก นี่ฟังดูโหดร้ายนะครับ แต่ในตำนานจีนโบราณ สิ่งต่างๆ มักจะต้องมีการเสียสละเพื่อความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า และเต่านั้นในวัฒนธรรมจีนถือเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและอายุยืน จึงเหมาะสมที่จะใช้เป็นเสาค้ำฟ้า หลังจากที่ซ่อมฟ้าเสร็จแล้ว เจ้าแม่หนุ่ยวายังต้องจัดการกับปัญหาน้ำท่วมครับ เธอจึงเผาออให้เป็นเถ้า แล้วนำเถ้านั้นไปโรยที่แม่น้ำและบึงที่น้ำท่วม เถ้าออนั้นก็ดูดซับน้ำได้ ทำให้น้ำท่วมลดลง นอกจากนี้เจ้าแม่หนุ่ยวายังออกไปต่อสู้กับสัตว์ร้ายต่างๆ ที่ออกมาทำร้ายมนุษย์ เธอต่อสู้กับมังกรดำที่พ่นน้ำท่วมเมือง และสัตว์ประหลาดอื่นๆ จนชนะพวกมันได้ทั้งหมด เมื่อทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาพปกติ มนุษย์ก็สามารถมีชีวิตอยู่ได้อย่างสงบสุข เจ้าแม่หนุ่ยวากลายเป็นวีรสตรีในใจของมนุษย์ทั้งปวง แต่บางตำนานก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ ฟ้าก็ไม่ได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมอย่างสมบูรณ์ ฟ้าบางส่วนยังเอียงอยู่ ทำให้ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวต่างๆ เคลื่อนที่จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก และแผ่นดินก็เอียงด้วย ทำให้แม่น้ำต่างๆ ไหลไปทางทิศตะวันออก นี่ก็เป็นการอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติด้วยตำนานครับ ถ้าเราดูในเชิงประวัติศาสตร์และวิชาการ เรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวาสะท้อนความเชื่อของคนจีนโบราณหลายอย่างครับ ประการแรกคือความเชื่อเรื่องการสร้างมนุษย์ ซึ่งเป็นคำถามพื้นฐานที่มนุษย์ทุกวัฒนธรรมพยายามหาคำตอบว่าเรามาจากไหน ในวัฒนธรรมจีนก็มีคำตอบในรูปแบบของเจ้าแม่หนุ่ยวา ที่ปั้นเราขึ้นมาจากโคลน เรื่องนี้คล้ายกับเรื่องราวการสร้างมนุษย์ในหลายวัฒนธรรมอื่น ๆ ด้วย ประการที่ สอง คือความเชื่อเรื่องภัยพิบัติและการฟื้นฟูครับ เรื่องของฟ้าแตกและเจ้าแม่หนุ่ยวาซ่อมฟ้านั้น น่าจะสะท้อนถึงประสบการณ์ของคนโบราณที่เคยเจอภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นน้ำท่วมใหญ่ แผ่นดินไหว หรือภัยพิบัติอื่น ๆ และพวกเขาก็ต้องช่วยกันฟื้นฟูสังคม เรื่องราวนี้จึงกลายเป็นตำนานที่สอนเรื่องความเข้มแข็ง การช่วยเหลือกัน และความพยายามที่จะเอาชนะอุปสรรค ประการที่ สาม คือบทบาทของผู้หญิงในสังคมครับ เจ้าแม่หนุ่ยวาเป็นเทพีที่มีพลังมหาศาล เธอสร้างมนุษย์ เธอซ่อมฟ้า เธอต่อสู้กับสัตว์ร้าย สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าในตำนานจีนโบราณ ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญและมีอำนาจ แม้ว่าในความเป็นจริงสังคมจีนโบราณจะเป็นสังคมชายเป็นใหญ่ แต่ในระดับของความเชื่อและศาสนา ผู้หญิงก็ยังมีที่ยืนที่สำคัญครับ นอกจากเรื่องราวหลักๆ แล้วยังมีตำนานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าแม่หนุ่ยวาอีกหลายเรื่องครับ บางตำนานบอกว่าเจ้าแม่หนุ่ยวามีพี่ชายหรือสามีที่ชื่อฟูซี ฟู เอ็กซ์ ไอ ซึ่งก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งที่มีความสำคัญในตำนานจีน ฟูซีเป็นผู้สอนมนุษย์เรื่องการทำอาหาร การล่าสัตว์ การทำเครื่องมือและการใช้ไฟ บางภาพวาดโบราณจะแสดงให้เห็นเจ้าแม่หนุ่ยวากับฟูซีที่มีร่างล่างเป็นงูพันกันอยู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการสร้างสรรค์และการให้กำเนิดครับ ในด้านของความเชื่อท้องถิ่นนั้น การบูชาเจ้าแม่หนุ่ยวามีอยู่ในหลายพื้นที่ของจีนครับ โดยเฉพาะในภาคเหนือและภาคกลาง มีศาลเจ้าของเจ้าแม่หนุ่ยวาอยู่หลายแห่ง คนที่มาขอพรเจ้าแม่หนุ่ยวามักจะเป็นคนที่ต้องการมีลูก เพราะเจ้าแม่หนุ่ยวาเป็นผู้สร้างมนุษย์ จึงถือเป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์และการให้กำเนิดด้วย นอกจากนี้ยังมีคนมาขอพรเรื่องการแต่งงาน ครอบครัว และความเป็นอยู่ที่ดี ในบางพื้นที่ยังมีประเพณีการทำพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเจ้าแม่หนุ่ยวาด้วยครับ เช่น การทำพิธีบูชาเมื่อมีภัยพิบัติ หรือการจัดเทศกาลในวันเบิดของเจ้าแม่หนุ่ยวา ซึ่งตามตำนานแล้วตรงกับวันที่ สิบ ของเดือน สาม ตามปฏิทินจีน ในวันนี้จะมีการจัดงานใหญ่ มีการแสดง มีการถวายเครื่องบูชา และมีคนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ถ้าเราดูในวรรณกรรมจีนโบราณ เรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวาถูกบันทึกไว้ในหลายแหล่งครับ นอกจากซานไห่จิ้งที่เราพูดถึงไปแล้ว ยังมีหนังสือเรื่องอื่นๆอีก เช่น หัวหนานซื่อ ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับปรัชญาและตำนานที่เขียนขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันตก หนังสือเล่มนี้บันทึกเรื่องการซ่อมฟ้าของเจ้าแม่หนุ่ยวาไว้อย่างละเอียดเลยครับ นอกจากนี้ยังมีบทกวีและบทเพลงโบราณที่กล่าวถึงเจ้าแม่หนุ่ยวาอีกมากมายครับ นักกวีและนักเขียนในแต่ละยุคสมัยก็นำเรื่องราวของเธอมาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน บางคนเขียนเพื่อสรรเสริญความกล้าหาญของเธอ บางคนก็เขียนเพื่อสะท้อนความรักที่เธอมีต่อมนุษย์ บางคนก็เขียนเพื่อใช้เป็นเรื่องเปรียบเทียบกับสถานการณ์ทางการเมืองหรือสังคมในสมัยของตนเองครับ
นักวิชาการสมัยใหม่ก็ได้ศึกษาเรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวาในมุมมองต่างๆกันครับ บางคนศึกษาในแง่มนุษยวิทยา ว่าตำนานนี้สะท้อนความเชื่อและค่านิยมของสังคมจีนโบราณอย่างไร บางคนศึกษาในแง่เปรียบเทียบศาสนา โดยเปรียบเทียบเรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวา กับเรื่องราวการสร้างมนุษย์ในศาสนาหรือตำนานอื่นๆ บางคนศึกษาในแง่พัฒนาการของตำนาน ว่าเรื่องราวนี้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในแต่ละยุคสมัย มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจครับ ว่าเรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวาอาจจะมีรากฐานมาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ เมื่อสังคมจีนโบราณยังเป็นสังคมมาตรธรรม คือสังคมที่ผู้หญิงมีบทบาทสูง อาจจะเป็นหัวหน้าชุมชน หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ต่อมาเมื่อสังคมเปลี่ยนเป็นปิตราธรรม บทบาทของผู้หญิงลดลง แต่ความทรงจำเกี่ยวกับบทบาทที่สำคัญของผู้หญิงในอดีต ก็ยังคงอยู่ในรูปของตำนานอย่างเรื่องของเจ้าแม่หนุ่ยวา อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่าเรื่องการซ่อมฟ้าของเจ้าแม่หนุ่ยวา อาจจะสะท้อนถึงเหตุการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ครับ อาจจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ อาจจะเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ หรืออาจจะเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติอื่น ๆ ที่ทำให้ผู้คนต้องร่วมมือกันฟื้นฟูบ้านเมือง และเรื่องราวนี้ก็ถูกถ่ายทอดต่อมาในรูปของตำนาน ที่มีเจ้าแม่หนุ่ยวาเป็นตัวละครหลัก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือว่าในประเทศอื่น ๆ ที่ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากจีน เช่น เกาหลี ญี่ปุ่น และเวียดนาม ก็มีเรื่องราวคล้าย ๆ กับเรื่องของเจ้าแม่หนุ่ยวาครับ แม้จะไม่ได้เรียกชื่อเหมือนกัน หรือรายละเอียดจะแตกต่างไปบ้าง แต่แนวคิดเรื่องเทพธิดาที่สร้างมนุษย์ หรือช่วยโลกจากภัยพิบัตินั้น มีอยู่ในหลายวัฒนธรรม ในวัฒนธรรมไทยเองก็มีเรื่องราวของเทพธิดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างมนุษย์ หรือช่วยโลกเช่นกันครับ แม้จะไม่เหมือนกับเรื่องของเจ้าแม่หนุ่ยวาทุกประการ แต่ก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในวัฒนธรรมต่างๆ ล้วนมีความพยายามที่จะอธิบายต้นกำเนิดของตนเองและโลกรอบตัว และมักจะใช้เรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นตัวอธิบาย การศึกษาเรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวาทำให้เราเห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของคนโบราณครับ พวกเขาไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เหมือนที่เรามีในปัจจุบัน แต่พวกเขาก็พยายามหาคำตอบสำหรับคำถามใหญ่ ๆ ของชีวิต เช่น เรามาจากไหน ทำไมโลกถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงมีภัยพิบัติ และเราจะอยู่รอดได้อย่างไร คำตอบของพวกเขาก็คือตำนานเหล่านี้ ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเพื่อความบันเทิง แต่เป็นการถ่ายทอดภูมิปัญญา ค่านิยม และวิถีชีวิตของพวกเขาด้วย
สิ่งสำคัญอีกอย่างที่เราได้จากการศึกษาตำนานคือการเข้าใจถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมครับ แต่ละวัฒนธรรมมีเรื่องราวของตนเอง มีวิธีคิดของตนเอง และมีคุณค่าของตนเอง การที่เราเรียนรู้เรื่องราวของวัฒนธรรมอื่น ๆทำให้เราเปิดใจกว้างขึ้น เข้าใจผู้คนที่มีพื้นเพมาจากวัฒนธรรมอื่นมากขึ้น และเห็นคุณค่าของความหลากหลาย นอกจากนี้เรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวายังสอนเราเกี่ยวกับคุณธรรมหลายอย่างครับ ความกล้าหาญ ความรับผิดชอบ ความรักที่มีต่อผู้อื่น และความพยายามที่จะแก้ปัญหา เจ้าแม่หนุ่ยวาไม่ได้นั่งเฉยเมื่อเห็นมนุษย์กำลังประสบภัย เธอลุกขึ้นมาทำบางอย่าง เธอหาทางแก้ปัญหา และเธอไม่ยอมแพ้จนกว่าจะสำเร็จ นี้เป็นแบบอย่างที่ดีที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในแง่ของความเชื่อทางศาสนาและจิตวิญญาณครับ การบูชาเจ้าแม่หนุ่ยวายังคงมีความหมายสำหรับผู้คนจำนวนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เชื่อในศาสนาจีนดั้งเดิม หรือผู้ที่มีความเชื่อผสมผสานระหว่างศาสนาต่างๆ การมีสถานที่สำหรับการไหว้บูชา การมีพิธีกรรม และการมีเทศกาลที่เกี่ยวข้องทำให้ผู้คนมีที่พึ่งทางจิตใจ มีชุมชนที่พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง และมีความหงในยามที่ประสบปัญหา ในโลกสมัยใหม่ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วครับ การรักษาตำนานและความเชื่อดั้งเดิมไว้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ มันเป็นการรักษารากเหง้าทางวัฒนธรรม เป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบัน และเป็นการส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมให้กับคนรุ่นหลัง แม้ว่าเราอาจจะไม่เชื่อในตำนานเหล่านี้ตามตัวอักษร แต่เราก็สามารถเห็นคุณค่าของมันในแง่ของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเป็นมนุษย์ เรื่องราวของเจ้าแม่หนุ่ยวายังเป็นแหล่งแรงบันดาลใจสำหรับศิลปะและวรรณกรรมตลอดมาครับ จากภาพวาดโบราณจนถึงงานศิลปะร่วมสมัย จากบทกวีคลาสสิกจนถึงนวนิยายสมัยใหม่ เจ้าแม่หนุ่ยวาเป็นตัวละครที่ศิลปินและนักเขียนชื่นชอบที่จะนำมาใช้ในงานของพวกเขา บางคนก็ตีความเรื่องราวในแบบดั้งเดิม บางคนก็ให้มุมมองใหม่ๆ บางคนก็ผสมผสานกับเรื่องราวอื่นๆ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าตำนานโบราณยังคงมีชีวิตอยู่ และพัฒนาไปเรื่อยๆ ในสังคมสมัยใหม่ สำหรับการศึกษาวิชาการเกี่ยวกับเจ้าแม่หนุ่ยวานั้นครับ ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าสนใจครับ เช่นการเปรียบเทียบเวอร์ชั่นต่างๆ ของตำนานที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลต่างกัน เพื่อดูว่าเรื่องราวเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตามยุคสมัย การศึกษาภาพวาดและงานศิลปะที่แสดงถึงเจ้าแม่หนุ่ยวา เพื่อดูว่าผู้คนในแต่ละยุคจินตนาการถึงเธออย่างไร การศึกษาความเชื่อท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆ เพื่อดูว่าการบูชาเจ้าแม่หนุ่ยวาแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น นอกจากนี้ยังมีการศึกษาเรื่องเพศสภาพและอำนาจในตำนานของเจ้าแม่หนุ่ยวาครับ นักวิชาการบางคนสนใจว่าทำไมในสังคมที่ชายเป็นใหญ่อย่างสังคมจีนโบราณ ถึงมีเทพีที่มีอำนาจมากขนาดนี้ได้ บางคนก็โต้แย้งว่ารูปลักษณ์ของเจ้าแม่หนุ่ยวาที่เป็นครึ่งคนครึ่งงูนั้น สะท้อนถึงความกลัวหรือความไม่เข้าใจเรื่องเพศหญิง บางคนก็บอกว่าตรงกันข้าม มันแสดงถึงความเคารพและความอัศจรรย์ที่มีต่อความสามารถของผู้หญิงในการให้กำเนิด อีกประเด็นที่น่าสนใจคือความสัมพันธ์ระหว่างตำนานกับวิทยาศาสตร์ครับ บางคนพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับเหตุการณ์ที่ปรากฏในตำนาน เช่นฟ้าแตกอาจจะหมายถึงอุกกาบาตตก หรือการระเบิดของภูเขาไฟ หรือแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ การที่เจ้าแม่หนุยวาซ่อมฟ้าด้วยหินสีต่างๆ อาจจะหมายถึงความพยายามของคนโบราณในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแร่ธาตุและการหลอมโลหะ แต่ก็มีนักวิชาการอีกกลุ่มที่คิดว่าเราไม่ควรพยายามหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์สำหรับตำนาน เพราะตำนานมีคุณค่าในตัวของมันเอง ในฐานะที่เป็นงานศิลปะ เป็นปรัชญา และเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรม สิ่งหนึ่งที่เราควรระลึกไว้เสมอเมื่อศึกษาตำนานครับ คือเราต้องเคารพต่อความเชื่อของผู้คน ไม่ว่าเราจะเชื่อในตำนานหรือไม่ก็ตาม เราต้องเข้าใจว่ามันมีความหมายสำหรับผู้คนจำนวนมาก และเป็นส่วนหนึ่งของเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของพวกเขา การศึกษาตำนานไม่ใช่เพื่อที่จะพิสูจน์ว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่เป็นเพื่อที่จะเข้าใจผู้คน เข้าใจวัฒนธรรม และเข้าใจมุมมองต่างๆ ที่มนุษย์มีต่อโลก ในการสรุปรายการวันนี้ครับ เรื่องราวของเจ้าแม่หนุยวาเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและมีความหมายหลายระดับ ในระดับตื้นๆ มันเป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทพีที่มีพลังที่สร้างมนุษย์ และช่วยโลกจากภัยพิบัติ ในระดับที่ลึกขึ้นมาหน่อย มันเป็นการสะท้อนถึงความเชื่อ คุณค่าและภูมิปัญญาของสังคมจีนโบราณ ในระดับที่ลึกที่สุด มันเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมนุษย์ ความพยายามของเราที่จะเข้าใจตนเองและโลกรอบตัว และความหงของเราที่จะอยู่รอดและเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าเราจะเป็นคนจีนหรือไม่ เชื่อในเทพเจ้าหรือไม่ เรื่องราวของเจ้าแม่หนุยวาก็มีบทเรียนให้กับเราทุกคนครับ บทเรียนเกี่ยวกับความกล้าหาญ ความรับผิดชอบ ความรักที่มีต่อผู้อื่น และความพยายามที่จะแก้ปัญหา เจ้าแม่หนุยวาไม่ได้นั่งเฉยเมื่อเห็นมนุษย์กำลังประสบภัย เธอลุกขึ้นมาทำบางอย่าง เธอหาทางแก้ปัญหา และเธอไม่ยอมแพ้จนกว่าจะสำเร็จ นี่เป็นแบบอย่างที่ดีที่เราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ วันนี้เราได้พูดคุยกันไปพอสมควรแล้วครับ หวังว่าผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากเรื่องราวนี้ ถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับตำนานจีนโบราณเรื่องอื่น ๆ หรือตำนานจากวัฒนธรรมอื่น ๆ ก็สามารถติดตามรายการประวัติศาสตร์นอกกรอบได้ต่อไปนะครับ เราจะพาทุกท่านไปสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ